คะ จากนี้ไปท่านก็จะขี่ รถสำล้อนะคะ ปั่นไปที่ลานย่าโม เพื่อกราบสักการะ ย่าโมเป็นจุดสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะปิดการหาเสียงตามกฎหมายกกต.ที่บอกว่าต้องหยุดยุติทั้งหมดก่อน 6 โมงเย็นนะคะ ค่ะตอนนี้คุณเทวานิปตพันลบนะคะกำลังถวายดอกไม้พวงมาลัยกับองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อชัยชนะในวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศของการสักการะองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชของพรรคชาติพัฒนากล้ากับผู้สมัครทั้ง 16 เขตนะคะ เพื่อพัฒนากล้าเราจะได้รับการเลือกตั้งจากพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชทั้ง 16 เขตนะคะ ยกทั้งจังหวัดนะคะ เพื่อเราจะได้เข้ามาบริหารงานได้อย่าง มีเสถียรภาพค่ะ ค่ะนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะของพรรคชาติพัฒนากล้าในการที่จะนำผู้บริหารผู้สสทั้งหมดมากราบสักการะองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ กล้า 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 ค่ะขอบคุณคุณสุมาลีนะคะที่เข้ามา ไลฟ์มาให้กำลังใจ FC ของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ เสร็จจากนี้ไปก็จะเป็นการขึ้น รถ
เปิดประทุน
เปิดประตู
เดี๋ยวรถจะเหยียบนะเหยียบตีนะ
ค่ะและนี่คือขบวนรถแห่นะคะ เป็นรถ สำล้อถีบสัญลักษณ์ของคนโคราชนะคะ คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันในการที่จะ หาเสียงเป็น โค้งสุดท้ายนาทีสุดท้ายก่อนที่จะจบในเวลา 18 นาฬิกานะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่เอาป้ายมาด้วย ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขบวนหาเสียงพรรคชาติพัฒนากล้านะคะ ในโค้งสุดท้ายด้วยรถสามล้อปั่นสัญลักษณ์ของชาวโคราชนะคะ โชว์เบอร์ 5หน่อยค่ะ อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs>
สวัสดี
มีโปสเตอร์ด้วยนะคะตรงนู้น ในบ้าน
เบอร์ 14 ดร.อริทัศน์เบอร์ 4 เขต 15 อำเภอด่านขุนทดอำเภอเทพารักษ์อำเภอพระทองคำ2ตำบล
ค่ะเบอร์ 5นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะค่ะและขณะนี้นะคะขบวนรถสำล้อของคณะท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภได้เดินทางมาถึงที่ลานย่าโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จจากนี้คณะท่านจะไปกราบขอพรคุณย่าโมนะคะเป็นสถานที่สุดท้ายและจบการหาเสียงในวันนี้ก่อนเวลา 6 โมงเย็นนะคะและนี่คือภาพบรรยากาศความรักความอบอุ่นทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนะคะ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะคุณเทวันนิพตพัลลภค่ะ ค่ะค่ะแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือขบวนแห่รถสำล้อของพรรคชาติพัฒนากล้านะคะที่ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันค่ะ
เขต 15อำเภอด่านขุนทดอำเภอเทพารักษ์อำเภอพระทองคำ2ตำบลครับ
เทวันเบอร์ 5เทวันเบอร์ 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 5เทวันเบอ เอวันเบอร์ห้าเอวันเบอร์ห้า เอวันเบอร์ห้า เบอร์ห้าเอวันเบอร์ห้า เบอร์ห้าเอวันเบอร์ห้า เบอร์ห้า เบอร์ห้า เบอร์ห้าเอวันเบอร์ห้า เอวัน รัก ค่ะ
ครับ
โอ๊ย หล่นเลย เชิญเข้าไปให้ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ผู้สมัครเราไปยืนรอเลยนะคะ ค่ะผู้สมัครขึ้นสู่เวทีเลยค่ะ อ๋อไม่เปะขึ้นกราบสักการะค่ะ ค่ะ ผู้สมัครค่ะผู้สมัครค่ะผู้สมัคร16 เขต ผู้สมัครค่ะผู้สมัคร พี่ท็อปเชิญผู้สมัครสิพี่ท็อป เชิญผู้สมัครสิ
ผู้สมัครทุกท่านนะครับเรียนเชิญด้านบนนี้
ขึ้นเลยค่ะผู้สมัครค่ะ
เรียนเชิญผู้สมัครทุกท่านนะครับ
ผู้สมัครขึ้นข้างบนเลยค่ะผู้สมัครขึ้นข้างบนเลยค่ะ ส่งดอกไม้ให้ผู้ช่วยไปเลยนะคะ ค่ะเชิญเชิญค่ะผู้สมัครเชิญค่ะ
ขบวนกับเขาด้วยนะครับพี่น้องครับ
เชิญบันทึกภาพค่ะผู้สมัครเชิญค่ะ
ผู้คนมารอต้อนรับ
ผู้สมัครเชิญค่ะผู้สมัครเชิญเลยค่ะ ค่ะและนี่คือคลื่นมหาชนคนโคราชนะคะมาต้อนรับพณท่านสุวัจน์ ลิมตพัลลภพร้อมผู้สมัครทั้ง16 เขตนะคะและนี่คือคลื่นมหาชนคนโคราชนะคะผู้สมัครยืนถ่ายรูปเลยค่ะผู้สมัคร และนี่คือคลื่นมหาชนคนโคราชนะคะ มาให้กำลังใจพณท่านสุวัจน์ ลิมตพัลลภนะคะ
พวกเราจะมาร่วมกับแม่ย่าโมร่วมกันกับคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภครับ
ค่ะเชิญพ่อแม่พี่น้องและผู้สมัครเข้าแถวกราบสักการะคุณย่าโมได้เลยนะคะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีบนเวทีแห่งนี้เลยนะครับเรียนเชิญพี่น้องขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ
ค่ะและนี่คือบรรยากาศขึ้นมหาชนคนโคราชนะคะมาให้การต้อนรับพณท่านสุวัจน์ ลิมตพัลลภพร้อมกับทีมผู้สมัครทั้ง16 เขตนะคะ จะเป็นการกราบสักการะเพื่อขอพรคุณย่าโมนะคะก่อนที่จะจบการหาเสียงในเวลา18 นาฬิกานะคะตามกฎหมายของกกต.นะคะและนี่เป็นจุดสุดท้ายที่ท่านสุวัจน์ ลิมตพัลลภจะพาผู้สมัครทั้ง16 เขตนะคะมาสักการะกราบขอพรคุณย่าโมเพื่อให้ได้ชัยชนะในวันพรุ่งนี้นะคะและจะเป็นการเสร็จสิ้นการหาเสียงก่อนเวลา 6 โมงเย็นนะคะตามกติกาของกฎหมายการเลือกตั้งค่ะ
ขออนุญาตมายืนบนนี้คนเต็มลานล้อมลานไว้เลยนะครับ
ค่ะและนี่คือภาพประวัติศาสตร์นะคะที่ขึ้นมหาชนคนโคราช ร่วมกับพระท่านสุวัจน์ ลิมตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าและผู้สมัครทั้ง 16 เขตนะคะมากราบสักการะขอพรคุณย่าเพื่อให้ได้ชัยชนะในวันพรุ่งนี้และเป็นจุดสุดท้ายนะคะที่พรรคชาติพัฒนากล้าจะหยุดการหาเสียงในเวลา ก่อน 6 โมงเย็นนะคะตามกฎหมายกกต.ค่ะ
นะครับโอเคนะครับโดยการนำของท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะครับและผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง 16 เขตนะครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้องเราได้พนมมือนะครับร่วมกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตั้งนะโมสามจบดังๆพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดังๆพร้อมกันนะครับพุทธังโห
พุทธังโห
ธัมมังโห
ธัมมังโห
สังฆังโล
สังฆังร้อง
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันติ
วินาศสันติ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธังโห
พุทธังโห
ธัมมังโห
ธัมมังโห
สังฆังโล
สังฆังร้อง
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันติ
วินาศสันติ
นะโมพุทธายะ
อายะ
พุทธังโห
พุทธังโห
ธัมมังโห
ธัมมังโห
สังฆังโล
สังฆังร้อง
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันติ
วินาศสันติ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ชัยชนะเป็นของพรรคชาติพัฒนากล้า เดี๋ยวร่วมอธิษฐานร่วมกันครับ
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานด้วยจิตสงบร่วมกันนะคะ ทันไหมเนี่ยเร็ว
ครับเรียนเชิญท่านได้ปักดอกไม้ธูปเทียนนะครับวางสักการะมาลัยนะครับที่องค์ท่านท้าวสุรนารีคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปเป็นรูปประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับ ใครมีดอกไม้เชิญเลยครับเอาดอกไม้มาสักการะแม่ย่าโมเลยดอกไม้ที่มีอยู่ในมือท่านนะครับนี่คือนะครับพลังศรัทธาของพี่น้องชาวโคราชนะครับที่มีสำคัญที่สุดนะครับนี่คือพลังศรัทธานะครับขององค์ท้าวสุรนารีองค์ท้าวสุรนารีองค์แม่ย่าโมนะครับที่โดนบันดาลแห่งชัยชนะทุกอย่างนะครับตั้งแต่ก่อนการอดีตมาและวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พรรคชาติพัฒนากล้าพร้อมแล้วที่จะประกาศว่าชัยชนะเป็นของเราใช่ไหมครับ
อยาก ไปเข้าไปตั้งแถวรอเลย ไปตั้งแถวรอถ่ายรูปเลย
เยี่ยมมากครับและพรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์10 10 10 10ขอบพระคุณมากนะครับอย่าเข้าไปกาผิดไปนะ บัตรสีม่วงเบอร์5บัตรสีเขียวเบอร์15นะครับ
เตรียมรูปหมู่
มายืนตามขั้นบันไดทีนี้มายืนตามขั้นบันได ขยับลงมาทีละขั้นบันไดเอามาข้างล่างให้เต็มเหลือวางตัวไว้นะครับให้คุณสุวัสดิ์เป็นเจ้าพนมนะครับไปยืนหน้าไปยืนโอเคนะครับสวยงามโอเค เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์
ค่ะเสร็จจากนี้นะคะเราจะบันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันหน้าลานยะโมนะคะและนี่ก็คือคลื่นมหาชนคนโคราชนะคะที่เดินทางมาให้กำลังใจพรรคชาติพัฒนากล้า โดยเฉพาะพณท่านสุวัจน์ ลิมตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้านะคะและคุณเทวัญ ลิมตพัลลภพร้อมผู้สมัครทั้ง 16 เขตนะคะและเดี๋ยวเราจะไปบันทึกภาพร่วมกันนะคะก่อนที่จะสิ้นสุดการหาเสียง ของการเลือกตั้งก่อนเวลา 6 โมงเย็นนะคะ
นะครับและพรรคชาติพัฒนากล้ามา เบอร์ ห้ามกาผิดสีนะพี่น้องนะ นะครับเอาละครับนะครับพี่น้องครับนะครับ
เดี๋ยว
เพื่อประกาศชัยชนะที่สำคัญ
คุณเทวันน่ะ
ขอเสียงดังๆให้กับคุณสุวรรณลิมตพัลลภครับพี่น้องครับ ขอเสียงดังๆให้กับคุณเทวัญลิมตพัลลภครับ
โทษนะขอนิดนึงครับกล้องหลังมีกล้องหลังขอนิดนึง
และขอเสียงดังๆให้กับผู้สมัครทุกท่านครับ เราขอเบอร์5ชูนิ้ว5นิ้วขึ้นมาเทวันเบอร์
ห้า
เทวันเบอร์เทวันเบอร์ ชูมือไว้ก่อนคืนค้างไว้ก่อนช่างภาพกำลังถ่าย นี่แหละครับนี่คือการประกาศชัยชนะที่มีความสำคัญที่สุดนะครับแม้กระทั่งพรรคอื่นมายังต้องขับรถหนีเลยใช่ไหมพี่น้อง
สองเวอร์ชันสองเวอร์ชัน
นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอยากจะได้ยินเสียง
พี่ท็อปเดี๋ยวขอวิดีโอแป๊บหนึ่งวิดีโอ
วิดีโอเอาใหม่เทวันเบอร์ เทวันเบอร์เทวันเบอร์เทวันเบอร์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  ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
พรรคชาติพัฒนากล้าด้วย
นะครับพี่น้องครับอยากได้ยินเสียงคุณสวัสดิ์ไหมครับ อยากได้ยินเสียงคุณเทวันไหมครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณสุวัจน์และคุณเทวันด้านหน้านี้ครับเพื่อพูดกับพ่อแม่พี่น้องเป็นประโยคสุดท้ายในการรณรงค์หาเสียงครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับ ก็หาเสียงกันมาก็เกือบ2 เดือนนะครับ ตามกฎหมายก็เหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง ดังนั้นเราก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับพรรคชาติพัฒนากล้าก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับ ที่ได้ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดระยะเวลาเกือบ2 เดือนนะครับ ที่หาเสียงเลือกตั้งเราก็ได้ไปปราศัยไปพบไปเดินนะครับ ก็ทำให้เกิดกำลังใจดังนั้นพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันที่มีความสำคัญ ไม่ใช่เฉพาะกับจังหวัดนครราชสีมานะครับแต่เป็นวันสำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ เพราะว่าการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ จะนำไปสู่การที่เราจะมีสสชุดใหม่ มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งจะเป็นผู้ที่เข้ามาทำงานแก้ไขปัญหาให้กับประเทศซึ่งผมได้รับทราบตลอดระยะกว่า2 เดือนว่าพี่น้องประชาชนต้องการผู้ที่จะมาแก้ไขวิกฤตโดยเฉพาะปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจต่างๆนะครับดังนั้นในวันพรุ่งนี้ผมก็ขอกราบนะครับฝากกับพี่น้องประชาชนชาวโคราชขอให้ช่วยกันสนับสนุนพรรคชาติพัฒนากล้า นะครับ ซึ่งเป็นพรรคที่อยู่กับพี่น้องประชาชนมาตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี ที่ได้ทำงานกับพี่น้องประชาชน เป็นพรรคของคนโคราช เป็นพรรคเพื่อคนโคราชนะครับ เราส่งผู้สมัครครบทั้ง 16 เขตทั้งจังหวัดนครราชสีมา เราได้เบอร์ 14 นะครับ ผมขอแรงใจจากพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนชาวโคราชได้สนับสนุนพรรคชาติพัฒนากล้าทั้ง 16 เขต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เขตที่เรายืนกันอยู่ที่นี้เป็นเขตที่มีความหมายนะครับ เป็นเขตที่เรามากราบคารวะท่านท้าวสุรนารีคุณย่าโมนะครับ เขต1นะครับ ผมก็ขอฝากพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับ ว่าคุณเทวันลิปตะพันลบขวัญใจของเรานะครับ พรุ่งนี้นะครับคุณเทวันลิปตาพลบเขต1เบอร์5นะครับขอเสียงดังๆเลยนะครับคุณเทวันลิปตาพลบเขต1เบอร์ คุณเทวันลิปตาพลบเขต1เบอร์ คุณเทวันลิปตาพลบเขต1เบอร์ เขต1นะครับเนื่องจากอำเภอเมืองเนี่ยใหญ่มากนะครับเฉพาะอำเภอเมืองอย่างเดียว3เขตฉะนั้นต้องพูดถึงคนอื่นด้วยนะครับเขต2คุณวัชรพลโตมรศักดิ์เบอร์
6
เขต2คุณวัชรพลโตมรศักดิ์เบอร์
6
เขต2คุณวัชรพลโตมรศักดิ์เบอร์
6
แล้วก็ยังมีอีกเขตหนึ่งนะครับเขตที่3นะครับ ฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนจำด้วยนะครับเขตที่3คุณสมศักดิ์กาญจนะวัฒนาเบอร์
1
สมศักดิ์กาญจนะวัฒนาเบอร์
1
สมศักดิ์กาญจนะวัฒนาเบอร์
1
และอีกเขตหนึ่งนะครับที่เรามีความหวังมากก็คือเขต4คุณสมบัติกาญจนะวัฒนาเบอร์
4
คุณสมบัติกาญจนะวัฒนา
4
คุณสมบัติกาญจนะวัฒนา
4
แล้วเราก็ยังมีอีก12เขตนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์
14
พรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์
14
พรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์
14
อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้บัตรเลือกตั้งมี2ใบ เลยถูกเลยนะครับ บัตรสีเขียวเลือกพรรค นะครับบัตรสีม่วง เลือกผู้สมัครนะครับผมเห็นใจพี่น้องประชาชนมากเที่ยวนี้ต่างจากคราวที่แล้วนะครับ มี2บัตรด้วย แล้วก็2สีด้วย แล้วก็2เบอร์ด้วยเพราะเบอร์ต่างกันฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชน จำเลยนะครับว่าช่วยกันจำหน่อยว่าบัตรสีเขียวเลือกพรรคบัตรสีม่วงเลือกผู้สมัครทดสอบความจำของพี่น้องประชาชนเขต1หน่อย บัตรสีเขียว เบอร์อะไรครับ บัตรสีเขียวเบอร์อะไรครับ
14
บัตรสีเขียวเบอร์อะไรครับ บัตรสีม่วงเบอร์อะไรครับ บัตรสีม่วงเบอร์อะไรครับ บัตรสีม่วงเบอร์อะไรครับโอ้ยทุกคนมีความจำแม่นไม่มีใครเป็นอัลไซเมอร์เลย <laughs> ครับกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องประชาชนชาวโคราชและขอให้พี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับให้การสนับสนุน นโยบายอะไรต่างๆที่พรรคชาติพัฒนากล้าได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนไว้ เมื่อการเลือกตั้งเราได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับเราก็จะผลักดันนโยบายต่างๆที่เราได้บอกกับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศและพี่น้องประชาชนชาวโคราชในการที่จะนำเศรษฐกิจยุคทองกลับมาเราก็จะติดตามไปดำเนินการตามนั้นทุกประการผมขอถือโอกาสนี้นะครับ ปิดการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งของพรรคชาติพัฒนากล้าที่จังหวัดนครราชสีมาต่อหน้าท่านท้าวอนุสาวรีย์นะครับท่านท้าวสุรนารีณบัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะแล้วนี่คือบรรยากาศการหาเสียง นาทีสุดท้ายของพรรคชาติพัฒนากล้า
กราบขอบพระคุณอีกครั้ง อย่าลืมครับ
และเราก็จะหยุดการหาเสียง
สุดท้ายเทวันมา
ภายในเวลาก่อน 6 โมงเย็นค่ะ
เทวันมา เทวันมา
และนี่คือจุดสุดท้ายจุดที่ยิ่งใหญ่จุดที่เป็นมงคลให้กับพรรคชาติพัฒนากล้าเราจะได้รับชัยชนะกลับมาบริหารโคราชให้เป็นยุคทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เท วันมา มามามา ขอบพระคุณมากครับอยากได้ยินเสียงพี่เทวันหน่อยไหมครับ
เอาก่อนจบขอคุณเทวันลิตพัลลภนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับทีมงาน
ผู้สมัคร เขต 1เบอร์ 5นะคะ
นะครับแล้วก็
ผู้ที่จะมาพัฒนาโคราช
พี่น้องประชาชนผู้นำท้องถิ่น
ให้สู่ยุคทองเศรษฐกิจกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับทุกท่านเลยนะครับที่ ร่วมกันรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งมาประมาณ2 เดือนนะครับทั้ง ฝนทั้งแดดทั้งร้อนทั้งหนาวนะครับทุกท่านก็อยู่เคียงข้างกับชาติพัฒนากล้ามาตลอดนะครับต้องกราบขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอ บอกได้เลยครับว่าเป็นความภูมิใจมากนะครับวันนี้ที่ได้เจอทุกท่านและทุกท่านมาให้กำลังใจนะครับพรุ่งนี้เราไปกากันครับ พรุ่งนี้วันที่14 เดือน 5 กาเบอร์ 5 และเบอร์ 14 นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็คือภาพประวัติศาสตร์นะคะคลื่นมหาชนคนโคราชมาให้กำลังใจคุณเทวันลิปตพัลลภผู้สมัครเขต1เบอร์ 5และคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภนะคะประธานพรรคชาติพัฒนากล้าและเราจะได้รับชัยชนะกลับมาบริหาร
ตบมือดังๆนะพี่น้อ ง ขอบพระคุณนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพพรุ่งนี้เจอกันที่คูหาเลือกตั้งอย่าลืม
โคราชกลับมาบริหารประเทศชาติจะกลับมานำยุคทองเศรษฐกิจกลับมาสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ไปแต่เช้านะพี่น้องเด้อ
พรรคชาติพัฒนากล้าจะนำเศรษฐกิจยุคทองกลับคืนสู่ราช
8 โมงถึง 5 โมงเย็น
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปิดการปราศัยณบัดนี้ครั
ค่ะ
บ
โคราชโนมิกเราจะนำเศรษฐกิจยุคทองกลับคืนสู่โคราชค่ะเราจะนำนายกกลับสู่โคราชอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อสครับอสถือป้ายอสถือป้ายขออนุญาตถ่ายรูปพี่เทวันด้วยครับอส
เราจะนำนายกกลับมาสู่โคราชกลับมาพัฒนาโคราชให้ยิ่งใหญ่เหมือนสมัยนชาติ ชาติชายชุนวันนะคะเราจะเอายุคทองเศรษฐกิจกลับคืนมาสู่พ่อแม่พี่น้องชาวโคราชอีกครั้งหนึ่งนะคะและนี่คือภาพประวัติศาสตร์ของพรรคชาติพัฒนากล้าค่ะสวัสดีค่ะ